พัฒน์บุญชูในขณะที่ไฟทอร์นาโดรถไฟไหม้ไฟช็อตครับไฟต้องเอารถยางเดิมก็มังยางเดิมหรือบังลมไม่รู้ลงไปแบกน่าจะเป็นยางเดิมครับ
ไปแล้ว
โอ้โหไปกันแล้วครับปิ๊บๆในจอทีวีผู้ชมทางบ้านก็ส่งแรงใจแรงเชียร์กันด้วยครับเอาละภาพสะดุดมานิดนึง <laughs> มากันแล้วครับเปิดฉากขึ้นมาชิดผายแล้วบังลมวิ่งนำแอนดูโรเข้าให้ด้วย
อ้าว ขายแล้วบันไรแล้วมึง
ตามมาด้วยช่างมอสแถวคิดสกุลชีวันบุญแต่งหลายเรียงกันไปมีพัทรดนัยวงเนินมีพีรพัฒน์บุญชูด้วย โอ้ ห่วงจะนำกันเต็มคันเร่งกันเลยทีเดียวครับผู้ชมครับรุ่นต่อไปซุปเปอร์คัพโอเพ่นเพชรเท่ ของจริงเตรียมตัว
นี่ของจริงของจริงของแท้แล้ว
ของแท้
ไฟทอร์นาโดของชไหนคูณแสนครับเอาซุปเปอร์คัพลงไปดันเข้ามาอันดับที่หนึ่งเลย เฮ้ยซุปเปอร์คัพโอเพ่น
จะดีมทำไมตัวใหญ่นี่เองแพ็คคู่เลยเหรอ เองสองคนนี้ตั้งกิโล200ชั่งได้ไหมครับเนี่ยโอ้โห เป็นประเภทแอนดูโรไม่เกิน230 ซีซีครับตอนนี้บางลมขึ้นไปแล้วโดยไฟทอร์นาโด โอ้โห เอาละ
ซุปเปอร์คัพโอเพ่นครับนำรถเข้าเกียร์สตาร์ทครับ
เดี๋ยวครับโอเพ่นก็เตรียมตัวกันไว้นะครับ
ไม่แน่แล้วไม่แน่แล้วขยับเข้ามาใกล้แล้ว
แอนดูโร เอาละช่างมอดคมสันสุนตอนครับแล้วก็ยังมี มือดีจากป๊อปแป๊ะห้วยใหญ่กันด้วยมีวันบุญแต่งไปอยู่อันดับที่3ครับ
นี่เป็นในรุ่นของเอโร140 230นะครับ
ไปกันแล้ว
เอาแล้วเริ่มลุ้นกันแล้ว
หลายรอบการแข่งขันด้วยรอบท้ายๆบังลมแผ่วให้เห็นในขณะที่ ไม่เกิน230ก็ยังทำความเร็วได้ดีอยู่ครับก็ต้องไปรุ่นกันต่อครับใครจะเข้าเส้นชัยกัน
และก็มาลุ้นกันต่อไปจะในท้ายๆของรายการแล้วได้ท้ายแล้วเหลือไม่กี่รอบแล้วจะปิดกันได้หรือเปล่านะครับพละกำลังต้องดีจริงๆนะครับแม่ใส่เกียร์กันหมดเลยสนามยาวๆแบบนี้ครับอัดกันเต็มพิกัดดูกันอย่างสนุกสนานทีเดียวแบงก์ก็รับกันด้วย แต่ต้องยอมรับว่าอันดับที่หนึ่งนะไฟจะรอจากสนามชุนแสงเนี่ย ควันเริ่มออกหน่อยๆแล้ว ควันเริ่มออกหน่อยๆแล้วจะรอดหรือเปล่าครับช่างมอสใช่ไหมอันดับที่สองใช่ช่างมอสนะที่ไล่ปีกดขยี้ปีเข้าไปแล้ว แต่ก็ยากหน่อยนะ ตายแล้วควันเริ่มไหลแล้วไอ้ไฟทอร์นาโด
เอาแล้วเจ้าไฟจะทำยังไงช่างมอสติดแล้วน่าจะเป็นรอบท้ายๆการแข่งขันช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วสองคันหน้าอันดับ1 2นั้นทิ้งห่างอันดับที่3ไปนิดนึงครับอันดับที่3พยายามขยี้กันเล่นประชิดติดเข้าไปที่วันบุญแต่งป๊อปแป้ห้วยใหญ่เอาแล้วมาถึงน่าจะเป็นโค้งท้ายๆกันแล้วล่ะใกล้เข้าเส้นชัยกันแล้วด้วย
เรียบแล้วไฟทอร์นาโดเข้าไปแล้วครับ
เรียบร้อย